ที่ไรก็หวั่นไหว
เอาไป น่ารัก
แน่ๆแอบยิ้มใต้นวมไอ้เหี้ย
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผม Aum_CCP ครับยาฮูแนะนำตัวกันนะครับ
แต่จาวูอ่ะ
เราต้องแนะนำตัวก่อนแนะนำตัวกัน
ครับผมคิงนะครับ ผมอิงครับ
<laughs> ส่องสาว TikTok ซีซั่นสอง อี พี ที่สี่นะครับ อี พี ที่แล้ว อี พี ที่สามที่เรามาใครแบบใครยงใครยิ้มเราฟาดกัน อี พี นี้ชอบความรุนแรงซะแล้วดิ
ฟาด
ให้ใครยิ้มก็จะฟาดอะไรแบบนี้โบ๊ะโบ๊ะอะไรเงี้ย
เออ โอ้อ่า
เหมือนเดิมเป๊ะ เฮ้ยลองใส่ดูไม่ได้ใส่ยังไง
ใส่เอ้ยทำไมมันอยู่อย่างนี้วะ
เฮ้ยมึงใส่ผิดข้าง
อ๋อมันต้องใส่ไงวะต้องใส่อย่าง
มึงถ้าใส่อย่างนี้ก็ต้องใส่อย่างนี้นะ
อย่างไงวะ
เนี่ย
เอ้ยเอ้ย
ต้องไปทางนี้
เอ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยกูชอบกูชอบ
เมื่อกี้เราถ่ายไปแล้วนะครับแต่ว่าลืมกดอัด
ดีนะหันมาดูก่อนแม่งเอ้ย
เป็นไงนะมึงครึ่งคลิป
อย่างดียังไม่ได้ดูตรงนี้เกือบเละรอบนี้เราเขียนว่าส่งตัวเองก็ได้เห็นคนถามเยอะว่าส่งตัวเองได้ไหมเพราะมีคนทั้ง inbox มาแล้วก็ direct message มาใน ไอ จี นะว่าแบบส่งตัวเองได้ไหมอะไรเงี้ยก็เลยตอบไปว่าได้ครับส่งมาเลยฮะยิ่งยินดีเลยเพราะว่าถ้าเป็นตัวเองเนี่ยมันจะรู้สึกว่าเขาเต็มใจให้เราดูอ่ะเอออย่าลืมกดไลค์ถึง หนึ่งหมื่นไลค์เราจะได้ทำคลิปต่อไปเร็วๆนะครับผม มา โหคนแรกมาเนี่ย
นอก
โอ้โห
ดูคนกดไลค์นั่นดิ
อ่าห้าสิบสามคนกดไลค์ป่ะ
Nasa kabilang banda kami nang hinahanap mo. Pamparam pam pam pamparam param pam. Sumabay lang sa bayo, sarap sa pakiramdam. Pamparam pam pam pamparam
สองทีเลยเหรอ เดี๋ยว
เดี๋ยว
ไม่
อะไรวะ
Kapag naririnig mo to,
กู กั้น อยู่โอเค
เฮ้ยกูเข้าใจแล้วคำว่าอำนาจอยู่ในมือมันเป็นยังไง
nasa
มึงมึงเคยดูคลิปไหมไหมหน้าไม่โคตรเหมือนอ่ะไอไอโบ๊ทตูดเป็นไรที่มันร้องเพลงอ่ะที่มันร้องเพลงอ่ะโบ๊ทตูดเป็นไรอ่ะชื่อเฮียวะที่มันสายตูดอ่ะ
คิดอะไร
เออเฮียเนี่ยเฮียเนี่ย
ก็ต่อจากนี้เราคงต้องทำใจ เพราะถึงอย่างไรเธอคงไม่กลับ
หน้าโคตรเหมือนเลยเฮีย
สิ่งที่เหลือที่
ว่าคนเดียวกันนะ
อีหน้าโคตรเหมือนอ่ะ
เฮ้ยกูคนเดียวกันป่ะ
ว่าคนเดียวกันนะ
ใช่เหรอ
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้อะ
ใครรู้บอกด้วยนะฮะ อ่าแล้วก็มีต่ออีกนิดนึงอีกนิดนึงหูถ้าต่ออีกนิดนึงนะฟาดรอบวงแล้ว
สั่นไปนิดสั่นไปนิด กันอยู่
กูจะตีฝั่งนี้ก็เดี๋ยวโดนหน้าอีกไอ้เหี้ย
โอ้ เฮ้ยน่ารักว่ะ
ไอ้เหี้ยยิ้มไอ้เหี้ยยิ้ม ค่อยๆมาค่อยๆมา
ยิ้มอ่อนอ่ะยิ้มอ่อนอ่ะ
นาคีอ่ะคืองู
สาคูคือขนม
ซูกัสคือลูกอม ส่วนแฟนผมอ่ะ
คือคุณ
นาคี
นั่นเนาะ
เฮ้ย
อี
มุกได้มุกได้
ได้
เจียบ
แต่ต้องเล่นกันสี่คนนะมุกเนี่ย
เอ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ success กดอัดปะวะ
อยากคืองู
สาคูคือขนม
งั้นต้องเล่นกันสี่คนเราเล่นเราเล่นกันสามคนไม่ได้
นาคีอะคืองู
สาคูมันคือขนม
จงจงดิกบอล เรียนรู้บท
น่ารัก อ้าวเฮีย
ผู้หญิงเล่นกีตาร์เล่นเบส
กูนึกว่ากูจะไม่โดนแล้วเมื่อกี้
น่าคุ้นจัง
คนนี้กูเพิ่งดูเมื่อเมื่อวานตอนเรียนออนไลน์เลื่อนไปเจอพอดีวะ
มึงเรียนอะไรมึง Tiktok เนี่ย
อ๋อไอ้เหี้ย
นี่แน่ยิ้มยิ้มเฮ้ยเฮียเอ้ยมึงหันอย่างนี้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวกูฟาดโดนอย่างนี้ ที่กูยังไม่ฟาดฝั่งนั้นกูกลัวโดนอย่างนี้
คู่ไอ้เหี้ย
อ๋อ ใช่ป่าวะน้องคนนี้ทำ YouTube ด้วย โยกกันยับเลยเว้ยแต่น้องคนนี้ทำ YouTube ชื่ออะไรสักอย่างใช่ไหม
อะไรสักอย่าง
นี่ไอ้โบ๊ท
โบทตุดโบทตุดเป็นไรอ่ะ
เอฟ ซี เหรอ
เนี่ย
ไม่ใช่ ใช่เหรอวะ
เขาหน้าเหมือนหรือเปล่าไอ้เหี้ย
ไม่มันจะมีอยู่นี่ไงถูกแหละนี่ไง ไอ จี
แค่เพียงได้เห็นคุณยิ้มทีไรก็หวั่นไหวทุกที
โอ้ย น่ารักที่ไหนเลย
น่ารักไปแค่คุณยิ้มทีไรก็หวั่นไหวทุก
โอ้ย อีกรอบเลย
อ้าวรอบซื้ออีกหนึ่งทีไหม
เอ้ยไม่เป็นไรอะ
น่ารักสุดๆใจผมเต้นแรงไม่หยุดแค่เดินผ่านมาผมจ้องจนตาจะหลุดยิ้มหวานเหลือเกินและ
ตีสิ
เหี้ยเกินไปแล้ว
มึงกันมาหวาอ่ะ เว้ยน่ารักอ่ะ
อ้าวเฮียตอนท่านี้
ว่าไงก็ เฮ้ยฝึกเต้นมาแล้วฝึกเต้นมาแล้วเพลงนี้เรา
เอ้ยเอาใหม่มาเราเต้นพร้อมเขาดีกว่า
เออมามาเราฝึกเต้นมาแล้วนี่
เต้นไงนะอย่าลืม เพื่อนที่เขาเพิ่งเข้ามาน่ารักเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ใช่ เฮ้ย เอ้ยกูขอ อันนี้กูแชร์ไว้ในจีสามรอบแล้ว
เฮ้ย
มึงกู
คนอื่นเขาตีกันทีเดียว
มันมีอีกคลิปหนึ่งเพลงนี้ของเขาว่าเขายิ้มน่ารักมากเลยอ่ะ
อ่าเปิดไหมเดี๋ยวอีกทีอีกทีนะพี่อ้ำน่าจะโดนไอ้คิงโดนไปแล้วอะ โอ้มือโคตรไวอ่ะ อย่าไปเล่นไพ่ด้วยคนนี้
สับไปสับไป
คนที่เอาแต่ใจ โลกของฉันมันมีแต่เธอเท่านั้น
นี่ไม่ต้องเต้นเลย
ใจเอา
ยิ้มอย่างเดียว
ไม่ได้นะเธอรู้ว่าเธอสำคัญ
มึงว่าถ้าเรายิ้มอ่ะคนอ่ะจะมองว่าเราอย่างไงอ่ะมึงลองยิ้มใส่กล้องเลย
หามจังไรอะไรกันอีก
ที่น่ากลัวสัตว์อ่ะ
นี่คนนี้เลยกราฟ for A W I K Z
อ้าวกูเหรอ อุ้ย
โอ้โห
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมึงทำตามมันขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ไม่รู้กล้องได้ยินป่ะเหี้ย โอ้โห้เหี้ย
โอ
ของขวัญปีนี้ขอแค่ฉันมีเธอก็พอไม่เรียกร้องว่าขออะไร มีข้อเดียวคือเธออย่าจาก ไป ในของขวัญปีนี้ไม่ต้องมีอะไรมากมายไม่ต้องคิดให้มันวุ่นวายขอแค่เรามีกันอย่างนี้
แน่แอบยิ้มใต้นวมไอ้เหี้ย
เรื่อยไป จะ
เออ
ไป
เอาเอาพี่เอา
โอ้ย
แป๊บนึงกูดูผู้ชายทำไมวะเนี่ย อ่ะลองดูลองดู
โอ้โห เชี่ยอยากมีบ้างว่ะ เชี่ยมึงคิดดูถ้าพวกเรามีกันนะ
เมื่อกี้ทิ้งโอ้โหโอ้โห
โอ้ยอยากมี
โอ้โหโอ้โหผู้ชายโอ้โหผู้ชาย
ไอ้ขี้เปลี่ยนไป
โอ้ยโอ้โหน่ารัก
ทำไมมันน่าคุ้นจังวะไอ้เหี้ย
เด็กมันเยอะ
ไม่ละคือเราเราอาจจะดูบ่อยไง
อ๋ออ๋ออ๋อ
แอด
บวก ผมไม่ชอบลบ ผมไม่ชอบหาร เพราะผมชอบคูณไง
อะไร ไม่ผ่านพวกนี้ไม่ผ่าน
เคยเล่นแล้วแต่ไม่ผ่านดิ แซบเอาแซบ
Pam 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 param param pam. Sumabay lang sa bayo, sarap sa pakiramdam. Pam param pam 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 param param pam.
เต้นแรงมาก
Nagawa namin ito habang bilog din ang
โหมือ
ดีจริงถือดีจริงเมื่อกี้
เต้นดี
ชอบชอบไหมชอบไหม ชอบไหม
กูไม่ได้ยิ้มนี่
It's my birthday! <laughs> Ta-da!
นี่นี่เขาคนไทยไหม
คนไทย
อันนี้คนไทยนี่คนไทยเขาเขาชื่ออะไรพี่เนเน่เหรอเขาเป็นพี่หรือเป็น
น่าจะรุ่นเราน่าจะรุ่นน้อง
อันนี้เขาบอกยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดน่าจะรุ่นเรา
เนี่ยอันนี้ยี่สิบเอ็ดตอนนี้ยี่สิบเอ็ดแต่คลิปนี้ลงเมื่อไหร่กันนั่นเอง
สองปีที่แล้ว
โอเคนี่ครับพี่
อ่ะ
ไม่มีหรอกค่ะ หนูชอบอยู่คนเดียวค่ะ
ดูร้านเนี่ย ดูร้าน เอาสิสัตว์เอาสิเอาสิ
รู้รู้ไหมใคร
ใช่ปะ ริม
รู้ยังใครคนที่ออกช่องซิมบ่อยๆ
อ๋อ อ๋อโอเค
ทันใดที่เจอใจฉันมันเบลอมันโดนสะกดมนตา เธอเป็นนางฟ้า
โอ้ยอันนี้ดูมาแค่ร้อยห้าสิบ
จากห้าร้อย
จากห้าร้อยโห เราดูมาสี่สิบนาทีนะทุกคนคือเราเราต้องไปคัดคลิปยังไงนึกออกไหมพอจะออกมากว่าจะเสร็จอะไรก็เอาง่ายๆคือรอบหน้านะครับถ้าส่งมาแล้วเนี่ยถ้าทุกคนมาไล่ดูกันเนี่ยชอบคลิปไหนอย่าลืมกดอีโมจิมาด้วยกดหัวใจกดไลค์กดอะไรก็ได้มันจะได้ดีดขึ้นไปบนๆให้พวกผมได้เห็นไง
นะ
อ่ามันจะง่ายชัดกว่าแต่ว่าคลิปในวันนี้ก็ถือว่า น่ารักครับแล้วว่าไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์นะครับอุ้ยแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าอย่าลืมกดให้ถึง หนึ่งหมื่นไลค์เดี๋ยวคลิปต่อไปจะได้มาแบบถี่ๆนะโอเคไหมไปนะครับบ๊ายบายเจอกันนะ